อาทิตย์เสาร์เล่าเรื่อง ตอน คนเฝ้าวัดที่เห็นบางอย่างเดินรอบโบสถ์ทุกตีสาม ถ้าพูดถึงวัด หลายคนจะนึกถึงความสงบ ความสว่าง และความปลอดภัย แต่สำหรับลุงเพิ่ม คนเฝ้าวัดแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด วัดแห่งนี้มีช่วงเวลาที่เขาไม่อยากให้มาถึงเลย นั่นคือเวลาตีสามตรง ลุงเพิ่มเป็นคนเฝ้าวัดมานานกว่า ยี่สิบ ปี วัดนี้ไม่ใช่วัดใหญ่ อยู่ติดทุ่งนา ด้านหลังเป็นป่าละเมาะ กลางวันดูธรรมดา มีชาวบ้านมาทำบุญ แต่กลางคืนทั้งวัดเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ หน้าที่ของลุงเพิ่มคือปิดไฟ ตรวจรอบวัด ดูแลไม่ให้มีใครเข้ามาขโมยของ โดยเฉพาะโบสถ์เก่าหลังวัด โบสถ์ไม้ผสมปูน สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลก่อน ประตูไม้หนา หน้าต่างบานเล็กๆ ไม่มีใครใช้งานแล้ว นอกจากวันพระใหญ่ คืนหนึ่ง ประมาณตีสองครึ่ง ลุงเพิ่มตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนผิดปกติ เห่าไม่หยุดเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ลุงจึงหยิบไฟฉาย เดินออกจากกุฏิเก่า ตั้งใจจะไปดูรอบโบสถ์ตามหน้าที่ ตอนนั้นอากาศเย็นจัด หมอกบางๆลอยตามเหนือพื้น ไฟวัดเปิดแค่ไม่กี่ดวง แสงสีเหลืองสลัว ทั้งวัดเงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเอง และทันทีที่นาฬิกาข้อมือเข็มชี้ตรงตีสาม ลุงเพิ่มก็เห็น เงาคนสีดำกำลังเดินช้าๆรอบโบสถ์ ตอนแรกลุงคิดว่าเป็นขโมย จึงยกไฟฉายส่องไปทันที แต่แสงไฟฉายกลับทะลุผ่านเงานั้นไป เหมือนมันไม่ใช่คนจริงๆ เงานั้นรูปร่างคล้ายผู้ชายสูง หลังค่อมเล็กน้อย เดินช้าๆ ก้าวเท้าลากผืน รอบโบสถ์โดยไม่หยุด สิ่งที่ทำให้ลุงเพิ่มขนลุกที่สุดคือ มันไม่เดินบนผืน เท้าของมันลอยจากพื้นประมาณหนึ่งคืบ ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงความเงียบและความเย็นที่แผ่เข้ามา ลุงเพิ่มยืนแข็ง ไม่กล้าขยับ สวดมนต์ในใจแบบที่จำได้ หลับตาแน่น พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เงานั้นหายไป แต่หมาทั้งวัดยังคงเห่าหอน เหมือนมองตามอะไรบางอย่างที่ลุงมองไม่เห็นแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงเพิ่มเล่าเรื่องนี้ให้พระรูปหนึ่งฟัง พระท่านนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า โยมรู้ไหม โบสถ์หลังนั้นเคยเป็นที่ตั้งศพพระที่มรณภาพผิดปกติ สมัยก่อนยังไม่มี
เมรุ
และที่น่าขนลุกคือ พระท่านบอกว่า คนเฝ้าวัดก่อนลุงเพิ่มก็เคยเห็นเหมือนกัน และทุกคนเห็นตรงกันว่ามันจะมาเดินรอบโบสถ์เฉพาะเวลาตีสาม หลังจากคืนนั้น ลุงเพิ่มไม่เคยเดินตรวจรอบโบสถ์ตอนตีสามอีกเลย ถ้าจำเป็นจริงๆ เขาจะยืนดูจากไกลๆ ไม่เข้าใกล้เด็ดขาด แต่บางคืน แม้จะอยู่ในกุฏิลุงเพิ่มก็ยังได้ยินเสียง เหมือนอะไรบางอย่างกำลังเดินวนอยู่รอบโบสถ์ช้าๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทุกคืนในเวลาเดิม และชาวบ้านแถวนั้นมีความเชื่อว่า สิ่งที่เดินรอบโบสถ์ไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นผู้เฝ้าสถานที่ที่ยังไม่ยอมไปไหน ตราบใดที่โบสถ์หลังนั้นยังคงอยู่